สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเจ็ดแปดเก้า สีเลขอมตะนะครับตัวนี้มาล่างเท่านั้นนะครับ เมื่อก่อนที่ให้ไว้นะครับของวันที่สิบเจ็ดมกราคม สี่เลขก็จะมีเก้า สี่ ห้า เจ็ด ผลนะครับสิบเจ็ดมกราคมรางวัลที่หนึ่งออก แปด เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สองเลขท้ายสองตัวศูนย์ สอง ล่างนะครับศูนย์ สอง เลขที่ให้ไว้ไม่มีนะครับ สูตรหลุด งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับก็จะให้เป็นสูตรใหม่ คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางและสถิติในการหาเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดสูตรใหม่ๆ เลขเด็ดก่อนใคร ขอบคุณครับ สีเลขอมตะล่างนะครับ จากสถิติย้อนหลังเข้าต่อเนื่องมาด้วยกัน ยี่สิบเอ็ด งวด สูตรที่เรานำมาแบ่งปันก็คือ หน่วยบนบวกหน่วยบน บวกหน่วยบน บวกสิบล่าง บวกหนึ่งบวกหนึ่ง บวกสองบวก จะใช้สี่หลักบวกกันนะครับ ตามด้วยเลขคงที่อีกสี่ตัว ได้มาด้วยกันสี่เลข สี่เลขนี้นะครับ สามารถเข้าได้สิบล่างกับหน่วยล่างนะครับ มาดูตัวอย่างกันนะครับ งวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใช้ผลวันที่หนึ่งธันวาคมเป็นตัวตั้งนะครับรางวัลที่หนึ่งออก สี่หกหนึ่ง สองห้าสองเลขท้ายสองตัวสองสอง สองบวกสองบวกสอง บวกสอง สองบวกสอง สี่ สี่บวกสอง หก หกบวกสองได้แปด แปดไปบวกกับเลขคงที่นะครับ แปดบวกกับหนึ่งคงที่ได้เก้า เก้าบวกหนึ่งคงที่ได้สิบใช้เลขศูนย์ ศูนย์บวกกับสองคงที่ได้สอง สองบวกกับหนึ่งคงที่สาม เก้าศูนย์สองสามนะครับ สิบหกธันวาคมไปดูผลกัน รางวัลที่หนึ่ง เจ็ดหกสามแปดเก้าห้าเลขท้ายสองตัวห้าสอง สิบล่างเลขห้าไม่มีนะครับที่เข้ามาเป็นหน่วยล่างนะครับเลขสอง ถูกต้องนะครับ ตัวอย่างงวดต่อไป หาวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ใช้ผลวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นตัวตั้ง รางวัลที่หนึ่งนะครับ เจ็ดหกสามแปดเก้าห้าเลขท้ายสองตัวห้าสอง ห้าบวกห้าบวกห้าบวกห้า สามตัวแรกนะครับเป็น หน่วยบนนะครับแล้วก็ ตัวที่สี่เป็นสิบล่าง รวมกันได้ยี่สิบ ใช้เลขศูนย์นะครับ ศูนย์บวกกับหนึ่งคงที่ได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งคงที่สอง สองบวกสองคงที่สี่ สี่บวกหนึ่งคงที่ได้ห้า หนึ่งสองสี่ห้า สองมกราคม ผลนะครับรางวัลที่หนึ่งออก แปดสามเจ็ดเจ็ดศูนย์หกเลขท้ายสองตัวหนึ่งหก สิบล่าง เลขหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับเลขหนึ่ง ส่วนหน่วยล่างเป็นเลขหกไม่มีนะครับ ก็เข้ามาตัวเดียวนะครับหนึ่งเลขหนึ่งหลัก มาต่อไปนะครับหาวันที่สิบเจ็ดมกราคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ใช้วันที่สองมกราคมนะครับเป็นตัวตั้ง รางวัลที่หนึ่ง แปด สาม เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หกเลขท้ายสองตัวหนึ่ง หก หกบวกหกบวกหก บวกหนึ่ง หกบวกหก สิบสอง สิบสองบวกหก สิบแปดบวกหนึ่งได้สิบเก้า ใช้เลขเก้านะครับ เก้าบวกกับหนึ่งคงที่ได้สิบใช้เลขศูนย์ ศูนย์บวกกับหนึ่งคงที่ได้หนึ่ง หนึ่งบวกสองคงที่สาม สามบวกกับหนึ่งคงที่ได้สี่ ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ ไปดูผลกันนะครับวันที่สิบเจ็ดมกราคม รางวัลที่หนึ่ง แปด เจ็ด แปด เก้า เจ็ด สองเลขท้ายสองตัวศูนย์ สอง สิบล่างเลขศูนย์นะครับ ตรงนี้นะครับเลขศูนย์ หน่วยล่างเลขสองไม่มีนะครับเข้าเลขศูนย์ตัวเดียวสิบล่าง ถูกต้องนะครับ มาดูสถิติกันนะครับ งวดที่หนึ่งถึงสิบ เข้าครบทั้งสองหลักก็จะมีงวดที่สอง ให้ไว้เป็นสาม สี่ หก เจ็ดเข้าเลขสามกับเลขหก งวดที่สามให้เป็นห้า หก แปด เก้าเข้าเลขแปดกับเลขห้า งวดที่สิบเอ็ดถึงยี่สิบนะครับ เข้าครบสองหลักมีงวดที่สิบเอ็ดนะครับให้เป็นสอง สาม ห้า หก เข้าเลขสาม กับเลขหกนะครับ วันนี้มาเบิ้ลเลขเจ็ดตัวเดียวมาสองหลัก งวดที่สิบเจ็ดให้สาม สี่ หก เจ็ดเข้าสาม เจ็ด สิบแปดมาเบิ้ลนะครับสองนะครับเข้าสองหลัก แล้วก็งวดที่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะครับงวดล่าสุด หาวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ใช้วันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเป็นตัวตั้ง รางวัลที่หนึ่ง แปดเจ็ดแปด เก้าเจ็ดสองเลขท้ายสองตัวศูนย์สอง สองบวกสองบวกสองบวกศูนย์ สองบวกสองสี่ สี่บวกสองหก หกไปบวกกับเลขคงที่นะครับ หกบวกกับหนึ่งคงที่ได้เจ็ด เจ็ด บวกหนึ่งคงที่แปด แปดบวกสองคงที่ได้สิบนะครับใช้เลขศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งคงที่ได้หนึ่ง หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับสี่เลขก็จะมีเจ็ดแปดศูนย์หนึ่ง สรุปนะครับ สี่เลขนะครับ สี่เลขอมตะล่าง งวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เจ็ดแปดศูนย์หนึ่งนะครับฝากไว้พิจารณาด้วย นี้เป็นสูตรใหม่นะครับงวดก่อนหลุดไปนะครับหาสูตรใหม่มาให้นะครับ ทุกสูตรก็เป็นสูตรจากการคำนวณ มีถูกมีผิดมีเข้ามีหลุด ใครชอบสูตรจากการคำนวณติดตามช่องเราไว้ได้นะครับ อยากได้สูตรไหนก็คอมเมนต์กันไว้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ